เดี๋ยวจะให้ดูเมล็ดข้างในนี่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  เห็นไหม นี่ค่ะ เนี่ยก็จะเป็นเม็ดเล็กๆแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ นี่เป็นแบบนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่จ๋าพาเพลิน Hello everyone, welcome to my channel แม่จ๋าพาเพลิน มาอีกแล้วจ้าทุกคน อัปเดต อัปเดต ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ทุกคนมาอัปเดตคาโนล่านะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ หลังจากที่เราได้ทำวิดีโอตอนที่เขามีดอกนะคะ แล้วก็ตอนที่เขาดอกร่วงไปแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เรามาอัปเดตกันตอนที่เขาแก่แล้วนะคะ แก่แล้วใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหน้าตาเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกคนนี่เลยป่าคาโนล่านะคะ ป่าคาโนล่าตอนนี้แก่แล้วทุกคนเริ่มแก่แล้วใกล้แล้วนะคะ ใกล้ที่จะถึงเวลาได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยในเนี้ยเขาจะมีเป็นเมล็ดนะทุกคนตอนนี้ยังไม่แก่ ยังไม่เต็มที่ที่จะเก็บเกี่ยวเนาะ นะคะ ในเนี้ยเขาจะเป็นเมล็ดเล็กๆทุกคน เป็นเหมือนเมล็ดงานะคะ เป็นเหมือนเมล็ดงานะคะ อันนี้ก็คือมาอัปเดตให้ดูนะคะ หลังจากที่แม่จ๋าได้ทำคลิปวิดีโอตอนที่เขาดอกบานสะพรั่งเหลืองนะคะ ขับรถไปตรงไหนทางยุโรปของเราก็จะเหลืองไปด้วยดอกคาโนล่านะคะ แล้วก็แม่จ๋าก็ทำวิดีโอตอนที่ดอกร่วงไปแล้ว แล้วฝักตัวเนี้ย ฝักเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวทั้งหมดเลย มองไปก็จะเขียวไม่มีเหลืองแล้วเพราะดอกร่วงนะคะ วันนี้มาอัปเดตตอนเขาแก่นะคะ นี่เขาแก่ เขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ นี่ดูลำต้นของเขาต้นสูงนะคะ ทุกคน สูงเกือบเท่าแม่จ๋าเลยนะคะ ประมาณไหล่ บางต้นก็แบบท่วมเลยนะคะ อย่างยอดนั้นนี่สูงท่วมเลยนะคะ นี่นะคะ ต้นเขาก็จะประมาณนี้ทุกคน ตอนนี้ก็จะมองไปทางไหนก็จะประมาณสีน้ำตาลประมาณนี้เลย <laughs> นี่ค่ะ มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกัน นะคะ นี่ คาโนล่า เขาก็จะเอาเมล็ดเขาไปสกัดเป็นน้ำมันนะคะ เอาเมล็ดไปสกัดเป็นน้ำมัน น้ำมัน ที่เราใช้ทำกับข้าวกันนี่แหละทุกคน นี่เดี๋ยวจะให้ดูเมล็ดข้างในนี่ นี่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  เห็นไหม นี่ค่ะ เนี่ย ก็จะเป็นเม็ดเล็กๆแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ นี่เป็นแบบนี้ คาโนล่าเนี่ยนะคะ ตอนที่เขายังเป็นต้นอ่อนๆอยู่นะคะ เราคนไทยจะพูดกันว่าเขาจะเป็นเหมือนกวางตุ้ง กึ่งคะน้านะคะ ซึ่งมันกินได้นะทุกคนนะ นี่เลยนะคะ คือต้นนี้เองนะคะ โอเคค่ะ ก็เราก็มาอัปเดตให้ดูกันพอกรุบกริบกรุบกริบนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็แม่จ๋าขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะก็แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย